การถ่ายน้ำหนักคานเราต้องเลือกคานก่อนว่าเราจะเอาคานไหน สมมุติถ้าเราจะถ่ายน้ำหนักลงเสานี้ เราก็ต้องถ่ายน้ำหนักคานทั้ง 4 ตัว อ่ะ กูจะเลือก RB1 นะ ถ่ายน้ำหนัก เราต้องมาดูหน้าตัดคานก่อนว่ามันได้เท่าไหร่ RB1 เท่ากับ 30คูณ15 เรารู้หน้าตัดแล้วใช่ไหม สูตรการคำนวณน้ำหนักคาน เอาหน้าตัดคานคูณด้วยน้ำหนักคอนกรีต หน้าตัดคานเท่าไหร่นะ 30 เซนคูณ 15 คูณน้ำหนักคอนกรีต จะได้น้ำหนักคานต่อ 1 เมตร แล้วก็มาแตกแรง ไม่แตก เราก็มาเข้าสูตร ซิกมา Fy เท่ากับ 0 เราต้องเขียนคานอย่างนี้ก่อน อันนี้คือความยาวคาน 3.5 เนี่ย คานมันยาว 3.5 น้ำหนักก็คือ 108 เอามาจากตรงนี้ ก็ซิกมา Fy เท่ากับ 0 108 คือน้ำหนัก 3.5 คือระยะทางทั้งหมดเพราะมันเป็น uniform load คูณ 3.5 หาร 2 เพราะแรงอ่ะมันจะลงตรงกลาง หาร 3.5 คือหารทั้งหมดมัน ก็จะได้ 189 กิโล ตอนนี้เราเสานี้ใช่ไหมมันมี 4 คาน ตอนนี้เราได้น้ำหนักตรงนี้แล้ว คานที่ 1 เราต้องหาทุกเสา ต้องหาทุกคาน ลองทำดู